ปู่ระยองนะครับ ปู่ระยองนะครับสามตัว 417 417 417 1771แล้วก็0770
ดูวงกลม เลขในงานศพ
ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เดี๋ยว เอาปากกาเมจิเขียนใหม่เนาะ นี่นะครับผมจดมาเลย ปู่ระยองนะครับสามตัว417 1771แล้วก็0770สำหรับแนวทางของปู่ระยองนะครับในงวดวันที่16 กุมภาพันธ์ 2566นะครับ ให้417นะครับผม1771 0770
เป็นแค่แนวทาง
ครั้งแรกเนาะน้องแต้วความฝันของน้องแต้วก็คือให้มา12กับ13กับ17
แม่น
12 13 17
ตัวร่อง อันนี้เพิ่ม
เพิ่มอันนี้คือความฝัน
ฝันว่าผู้เฒ่ามาเขียนให้บ่
แม่นค่ะ
ตัวใดฝันต่องวดถือว่าฝันต่องวด
มันต้องหวดกันนี่แหละฝันเห็นแต่เด็กหน่อยแต่ก็เลยตีไป12 13
12 13 7
ข้ามเพิ่นข้าม14เพิ่นนะ
14
ก็ยังบ่บอก
ฮะ ฮะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม FC แฟนช่อง ทาง YouTube แล้วก็ทางเพจ Facebook นะครับมื้อนี้ หลังจากหวยออกนะครับก็มาพบปะกัน สำหรับท่านที่พลาดตัวเลข ที่บ่มีโชคนะครับก็บ่ต้องเสียใจเนาะ ไว้งวดต่อไปก็ยังมีโอกาสนะครับท่านที่ติดตามรับชมทางช่องอยู่นะครับหลายๆท่านก็อาจจะบ่ได้ตามตัวเลขของ ปู่ระยองนะครับปู่ระยองนะครับงวดนี้เข้า3ตัวตรงๆนะครับที่เฮาไปติดตามปู่ระยองมานี่หลายงวดแล้วนะครับ บ่แม่นหลายงวดนะครับ4งวดนะครับ3งวดติดที่ตัวเลขของปู่ระยองเข้าแล้วก็มาหลุดงวดหนึ่งแล้วก็งวดที่4ที่ผ่านมานะครับคืองวดวันที่1งวดวันที่16นะครับงวดวันที่16กุมภาพันธ์2566ที่ผ่านมานะครับ ตัวเลขของปู่ระยองเข้า3ตัวเต็มๆอีกคือเก่านะครับ417เขียนให้หางเดียวแล้วก็มาแยกให้1771แล้วก็ ข้างล่าง0770นะครับผิดไปแต้มเดียวแค่นั้นเองนะครับท่านที่ยังบ่ทันได้กดติดตามกดติดตามพิมพ์คำว่ารอไว้เลยนะครับสำหรับตัวเลขของปู่ระยองเราตามให้เหมือนเดิมปู่ระยอง แต่ไม่ได้อยู่ที่ระยองนะครับอยู่ที่ บุรีรัมย์นะครับอยู่ที่บ้านแอดมินเองนะครับไปตามได้ง่ายที่สุดนะครับเบิ่งตามสถิติแล้ว ตัวเลขของปู่ระยองนี่เข้ามาตลอดแต่หลายๆคนอาจจะยังบ่ฮู้จักปู่ระยองเนาะอ่ะบ่เป็นหยังครับสำหรับงวดที่ผ่านมาพลาดไปก็บ่เป็นหยังเนาะก็เอาไว้งวดต่อไปนะครับ แอดมินจะตามให้คือเก่านะครับแล้วก็หลายๆสำนักหลายๆสถานที่นะครับบ่ว่าจะเป็นน้องแต้วนะครับน้องแต้วนี่ก็เข้าติดต่อกันมา2งวดแล้วนะครับ เข้า92ในงวดก่อนพุ่นนะครับงวดนี้มาเข้า1771นะครับของน้องแต้วนะครับเฮาก็ต้องตามให้คือเก่าอันนี้ก็อยู่บุรีรัมย์คือกันอยู่ใกล้บ้านแอดมินนะครับตามให้แล้วก็ หลายๆอาจารย์หลายๆเซียนนะครับที่แอดมินไปติดตาม หรือว่าทาง ทีมงานนะครับก็แชร์คลิปให้กันอยู่ตลอดนะครับส่วนของแอดมินที่ไปตามให้ได้ใกล้ที่สุดก็คือของอาจารย์พรชัยนะครับเลข เข้ามา2งวดติดงวดนี้หลุดนะครับแต่ก็เข้าเลขวิ่งอยู่คือเก่า เข้าวิ่ง1นะครับแล้วก็ของอาจารย์นูนะครับ เพิ่นบอกว่าถ้าบ่เข้างวดนี้จะเผาสูตรทิ้งนะครับแต่เลขวิ่งเพิ่นก็ยังบ่หลุดอีกคือเก่านะครับก็เพิ่นให้วิ่ง0นะครับจังใดก็ตามให้นะครับแล้วก็ อย่าลืมนะครับอย่าลืมอาจารย์วัดโพจังซี่ก็จะตามให้นะครับเพราะว่าบางอาจารย์หลายๆสำนักนะครับที่แอดมินบ่ได้ตามงวดที่แล้ว งวดต่อไปนะครับงวด วันที่1มีนานะครับ1มีนานี่แอดมินจะตามให้ นะครับพยายามจะตามให้ครบนะครับแล้วก็อย่าลืมตัวเลขที่ เฮาไปตาม แม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ เพิ่นบอก0มาแน่นอนเอาอะไรจับคู่ก็ได้เนาะถ้าได้เบิ่งคลิปหลังเนาะคลิปแรกเพิ่นบอกตัวเดียวคือ950เนาะ แต่เพิ่นบอกว่า0มาแน่นอน ในคลิปหลังเนาะ ก็ กดติดตามไว้ครับกดติดตามท่านที่เข้ามารับชมยังท่านได้กดติดตามทั้งช่องนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกดติดตามไว้นะครับ บ่อนใดดีบ่อนใดมีเลขเด็ดเลขดังเข้าไปตามให้นะครับโดยเฉพาะ เลข ตรงใดที่เข้าบ่อยที่สุดนะครับแอดมินก็จะไปตามให้นะครับจังหลวงพี่มิเส้นนะครับงวดที่แล้วเฮาบ่ได้ไปติดตามนะครับแต่งวดต่อไปนี่บ่พลาดแน่นอนจังใดก็ต้องไปตามให้นะครับ ก็ พิมพ์คำว่ารอนะครับกดติดตามทางช่องบ่าวอีสานทิดแก่นไว้เลยนะครับจังใดก็ไปตามให้นะครับโดยเฉพาะปู่ระยองนี่จะตามให้เร็วที่สุดแต่ว่าปู่ระยองนี่ส่วนมาก แอดจะไป หลังในจักหน่อยเพราะว่าอยู่คนละอำเภอเนาะก็ห่างกันเติบแต่ว่า ถ้าเป็นจังของอาจารย์วัดโพงวดนี้ หลุด ทุกอย่างนะครับแต่ก็ต้องตามให้คือเก่าเพราะว่าเลขวิ่งของอาจารย์วัดโพนี่เข้ามาตลอดคือกันหลายๆท่านที่รอติดตามอยู่นะครับ ถ้าแอดมิน มีเวลาพอนะครับจะติดตามให้ทุกอาจารย์จะเข้าหรือบ่เข้าจังใดก็สร้างนะครับก็ต้องไปตามให้นะครับโดยเฉพาะอาจารย์พรชัยนี่อยู่ใกล้บ้านแอดมิน2งวดติด ตั้งแต่ปีใหม่มาเนาะ แล้วก็มาหลุดงวดนี้ ก็บ่ถือว่าหลุดครับเลขวิ่งยังเข้าอยู่1เข้า1อยู่คือเก่ากลับไปเบิ่งคลิปเก่าๆได้เนาะแอดมินอาจจะบ่ได้นำเอา ข้อมูลที่ได้ลง นำเสนอไปแล้วนะครับมาให้เบิ่งครบทุกช่องนะครับ หลายๆท่านหลายๆสำนักนะครับแล้วก็เจ๊นางนะครับแอดมินบ่ได้ถ่ายทำอันนี้ทีมงานเพิ่นถ่ายทำมาเนาะเจ๊นางงวดนี้ก็ เข้าอีกคือเก่าครับ17จังได๋ก็ กดติดตามทั้งช่องครับเพราะว่าทีมงานไปไทยแอดมินก็จะนำเสนอต่ออีกเทื่อนึงนะครับ ครับอ่ะสำหรับคลิปนี้อยาก สัญญาเป็นสัญญาพี่น้องเบิ่งต้นไม้แง่ๆต้นนี้อยู่บ้านแอดมินนะครับ ถ้าแม่นคนมัก ซื้อเลขนี่โอ้มีแต่เลข8กับเลข0คักหลายพี่น้องถ้าเล่นอีหลีนี่ เดี๋ยวงวดหน้าแอดจะถ่ายให้เบิ่ง ต้นไม้แย่ๆไม้มงคลนะครับเอาไว้ งวดต่อไปเนาะงวดวันที่1มีนา 2566แอดมินจะถ่ายต้นไม้แง่ๆต้นนี้ให้เบิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในเด้อครับเด้อที่สำคัญ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมท่านที่พลาดโอกาสในงวดนี้เอาไว้โอกาสหน้า งวดใหม่เอาใหม่สวัสดีครับ